เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ทางไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ได้จัดงานไทยพิพัฒน์เอ็กซ์โปครั้งที่ 2 ขึ้น แล้วก็ มีการแข่งขัน งานช่างกัน ผมก็ได้เข้าร่วมด้วย แต่ว่าไม่ได้ได้รางวัลแบบ ที่ 1 ที่ 2 อะไรอย่างนั้นนะ แต่ไทยพิพัฒน์ให้รางวัลเป็นรางวัลชมเชยมา ทุกคนที่เข้าร่วมก็คือจะได้รางวัลชมเชยนะครับ ซึ่ง รางวัลชมเชยก็คืออันนี้แหละทุกคนจะได้เป็น Blower นะครับ เป็นคูปอง เป็นรางวัลชมเชยมูลค่า 1,200 บาทนะครับ เป็นเครื่องมือเป็น blower แล้วก็มี อันนี้ผมได้ เป็นคูปองส่วนลด 300 บาทนะครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เออเอาไปซื้ออะไรดี เพราะว่าตอนจริงๆกับปกติเนี่ยผมไปไทยพิพัฒน์นะของที่ซื้อบ่อย นะครับ ไม่ใช่เครื่องมืออะไรหรอก ผมจะไปซื้อสายไฟนะครับ มาติดกับโต๊ะเลื่อยนี่แหละ นะเป็นประจำก็เลยคิดว่า 200 นี่เอาไปซื้อสายไฟดีป่ะเป็นส่วนซื้อสายไฟสักหมวนหนึ่ง แต่ บังเอิญว่า พอแกะไอ้ตัว blower ออกมาดูเนี่ย ก็กะว่าจะแกะออกมาแล้วลองใช้ดูมันใช้ดีหรือเปล่าอันนี้เป็นของ emtop นะครับ เป็นของ emtop ตอนแรกผมก็แกะออกมาดู โอเค เปิดออกมา มีท่อต่อดูดฝุ่นนะครับ เป็น blower หรือเครื่องเป่าลมนี่แหละ แล้วก็ดึงตัวเครื่องออกมา ปั๊บ ปรากฏว่า เราก็ลืมนึกไปมันเป็นระบบแบตเตอรี่นี่หว่า แล้วในกล่องมันมีแค่นี้ครับ มีตัวเครื่องแล้วก็ ไอ้ท่อต่อดูดฝุ่นไอ้เป่าฝุ่นน่ะมาแค่นี้เลย ก็หมายความว่ามันยังใช้งานไม่ได้ มันต้องไป หา ที่ชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่อีกนะครับ แต่ก็ ถ้างั้นก็ ไอตัว300 บาทนี่ก็ ใช้เป็นส่วนลดในการซื้อแบตเลยก็ได้นี่ ซึ่ง ทางไทยพิพัฒน์ให้เวลาในการใช้คูปองนี้จนถึงพรุ่งนี้ครับ วันนี้คือวันศุกร์นะ วันนี้คือวันศุกร์ แต่ผมจะเข้าไป ช่วงประมาณสัก4 โมง เดี๋ยวเข้าไป ดูแบตมาสักชุดหนึ่งแบตสักก้อนหนึ่งแล้วก็ที่ชาร์จ เพื่อให้มันใช้กับ ไอตัว blower นี้ได้นะครับ ถ้าไม่ไปซื้อก็คือ ไม่รู้จะเก็บมันไว้ทำไม นะ แล้วก็ ซื้อแบตมาเพิ่มสักก้อนก็ถือว่าในอนาคตอาจจะมีไอตัวเป็นเครื่องมือของ emtop มาเพิ่ม เพราะว่ามีแบตอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ ก็อาจจะไปในทางนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ดูว่า ผมจะไปดูแบตอันไหนมานะครับ นะเอามาใส่กัน นะจะได้เก็บไว้ใช้งาน
4 แอมป์
ดูไว้เป็นอันเริ่มต้นก็ได้ครับ2แอมป์กับไอตัวชาร์จ2 แอมป์หมดแล้วครับ
2 แอมป์หมดครับ
หมดครับเหลือ5 แอมป์
ถ้า2แอมป์มีแต่เป็นชุดเซ็ต
ชุดเซ็ต
ชุดเซ็ตเท่าไหร่วะ 2,200
ชุดเซ็ต
ใช่ครับ
1,700 ป่ะ 1,700หรือ 1,400 1,400เป็นบ่
ถ้าเป็น
ถ้าเป็นตัวเดียว
1,700
1,500 4 แอมป์
นี่ลูก 1,400 5 แอมป์
ตัวนี้ลูกค้ามีแบตหรือยังครับ
ยังครับผมเอาไปใส่กับไอตัวที่ได้ไปวันนั้นนะครับ
ตัวชาร์จ อ๋อ
ใช่
ต้องบอกเลยมันก็ต้องซื้อเป็นชุดเซ็ตก็จะมีทั้งตัวชาร์จทั้งตัวนี้
นี่แค่
ก็มีตัวนี้กับตัวนี้ครับลูกค้าแต่ตัวนี้จะได้แบต2ก้อนแต่ตัวนี้2แอมป์ตัวนี้4แอมป์แต่ได้ก้อนเดียว
ตัวชาร์จก็จะเป็น2แอมป์ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ครับตัวชาร์จมันชาร์จด้วยกันได้ ชาร์จตัวเดียวกัน
แต่ว่ามันจะชาร์จได้แค่
คือชาร์จได้
ความเร็ว
2 แอมป์ต้องก็นานขึ้นเพิ่มขึ้น
ตัว ใช่ครับ ตัวนี้ก็2แอมป์เหมือนกัน แต่ชาร์จมันก็ชาร์จนานหน่อยแต่ว่ามันเวลาถ้ามันเต็มแล้วมันก็จะได้
ครับ
ชาร์จได้นานกว่า พวก2แอมป์ เดี๋ยวตัวนี้ 4แอมป์ครับแต่ว่า3,700มีชาร์จ4แอมป์แล้วตัวชาร์จ
ก็เป็น อันนี้ชุดเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวเช็คให้ครับสักครู่ลูกค้ากำลังมา
2,900นี่เป็นแบบ4แอมป์
ครับผม หรือลูกค้าจะซื้อพวกนี้แล้วก็ ใช้ด้วยกันได้หมด
ย่างนี้ครับเดี๋ยวเอาชุดแบบไปก่อนเอา
ว่าตัวนี้ 1,500 แล้วไง 1,500 ตัวนี้เพิ่มไปอีก 1,000 กว่าบาทก็จะได้ถึงเกียร์ด้วย
ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็ได้แบบไม่ใช้กับตัวนั้นนะ
เดี๋ยวค่อยมาหาเพิ่มเดี๋ยวค่อยมาหาเพิ่มทีหลัง
ครับผม
พอดี ถามไว้ว่ามันอันไหนที่มันเป็นตัวเปล่าเพราะว่าเอาแบตไปก่อนเผื่ออันหลังมาซื้อเอาแค่ตัวเปล่า
ซื้อแบบได้ไหมตัวนี้ 1,200 ถ้าเราอยากได้แบตอะ
แต่ว่า
ถ้ามันติดหน่อยก็จะ
ถ้าเป็นก้อน4 แอมป์ มันก็เท่ากับสองก้อนนี้เลยนะ
บางที
กระแสไฟแอมป์มันออกมามันเยอะกว่าไงมันก็ทนกว่าอึดกว่า
เอาไปเริ่มต้นกันครับ ได้ 2อันเอาใช้สลับกัน
ก็ บางทีได้สองตัวไงแล้วสลับกัน ก็ได้ใช้กับตัวอื่นได้ด้วย
โอเคครับ
ประมาณของลูกค้า
เอาเท่านี้
ถ้าเราใช้อื่นเราก็ค่อยมาซื้อแบตเพิ่มก็ได้
นะ
ครับผม
โอเค มาครับกลับมาจากไทยพิพัฒน์เรียบร้อยแล้วได้ชุดแบตมาเรียบร้อยนะครับ ได้ชุดที่ ไม่ได้คิดว่าจะซื้อแต่ว่ามันต้องซื้อเพราะมันมีแค่นี้นะฮะ นั่นแหละตามที่ เห็นใน ตอนที่อยู่ร้านเมื่อกี้ว่าได้ชุดนี้มา เป็นแบบ 2 แอมป์2ก้อนแล้วก็ที่ชาร์จ 2 แอมป์อีก 1 ชิ้นนะครับ เป็นชุดนี้ อันแรกที่ผมดูไว้อะจะเป็นแบบแยกก็คือเป็นแบต 2 แอมป์เนี่ยแยก 1 ก้อนไปเลยแล้วก็ ที่ชาร์จ 2 แอมป์ แยกกันนะครับจะซื้อแค่ 2 อันเท่านั้นราคามันรวมแล้วเนี่ยแล้วก็หักลบไอ้คูปองส่วนลดกันไปนะครับก็จะจ่ายอยู่แค่ประมาณ700แต่นี่ด้วยความที่ไอ้แบต 2 แอมป์ไม่มีก็ เลยต้องเอาชุดนี้มา <coughs> ตามที่ได้ยินที่คุยในวิดีโอเมื่อกี้แหละว่า มันจะมีอีกชุดหนึ่ง ใช่ไหมเป็นชุดแบต มันมี3ชุดใช่ไหม มันมีชุดแบต2แอมป์2ก้อนแล้วก็ที่ชาร์จ2แอมป์คือชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดที่2คือชุดแบต4แอมป์2ก้อน แล้วก็ที่ชาร์จ4แอมป์กับอีกอันนึงเป็น ชุด ที่ชาร์จ4แอมป์แล้วก็แบต5แอมป์1ก้อนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนั้นแต่ผมเลือกชุดนี้มาเป็นเซตเริ่มต้น นะครับให้มันมีแบตสำรองสัก2ก้อนแล้วก็ที่ชาร์จอันหนึ่ง พอละนะครับ <coughs> โอเคมาแกะเลย ราคามันอยู่ หน้าร้านนะครับ 1,550 ได้ส่วนลดตรงคูปองนั้นไปก็เหลือ 1,250 บาท แบตเตอรี่ 2 แอมป์ นี่ถือว่าเป็นการรีวิวสินค้าของ EMTOP หรือเครื่องมือของ EMTOP ไป คร่าวๆแล้วกันนะครับ แบตมันก้อนประมาณ เดี๋ยวผมเอาของ 2 แอมป์ของ DeWalt มาเทียบดีกว่า อันนี้เป็นแบบ 2 แอมป์ของ DeWalt อันนี้ผมก็เอามาจากไทยพิพัฒน์เหมือนกัน แต่จำราคาไม่ได้แล้วนะครับ ขนาดแทบจะ เท่ากันเลย ทั้งความกว้างยาวแล้วก็ความหนา นะครับ แต่อันนี้เหมือนจะหนักกว่า ของ DeWalt เบากว่านิดนึง อันนี้หนักกว่า แต่ที่ชาร์จเบาๆเลย นะครับโอเค ยังไม่ได้ชาร์จแต่จะมาลองเลยมีไฟหรือเปล่า มีไฟ2ขีด2จุดอันนี้มี3จุด ตัวเช็คเลเวลแบตเตอรี่ อันนี้เหมือนจะ มีขีดเดียว นะครับผมลองอันนี้เลย ไม่ได้มีเบรกเหมือนพวกสว่านเหมือนพวกเลื่อยนะ ก็คือมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆของมันเลย โอเค อันนี้เป็น ท่อต่อ เริ่มสนุก Blower ของ emtop ครับเดี๋ยว ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ให้อีกทีนึงหรือใส่ลิงก์อะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะไปหาซื้อกันนะครับ พอดี ไม่ได้ดูราคามาด้วยลืมเดี๋ยวไปค้นให้ทีหลัง อันนี้เนี่ยถือว่าเป็น เครื่องมือ emtop ชิ้นแรกเลย ที่ผมมีนะครับไม่ได้คิดว่าจริงๆไม่ได้คิดว่าจะซื้อ มาใช้ด้วยซ้ำไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้มันไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้ยี่ห้อนี้อันนี้เป็น emtop ชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ เป็น Blower อันแรกด้วยที่เคยใช้ทั้งหมดทั้งชีวิตที่ผ่านมาที่ทำงาน ช่างงานอะไรมาเนี่ยผมไม่เคยใช้ Blower เลย ใช้เป่าลมก็คือใช้ไอตัวปั๊มลม กับปืนเป่าลมอะแค่นั้นนะครับส่วน ไอ้ blower แบบนี้ไม่เคยใช้เลย อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ เข้ามาถึงช่วง ทำให้เป็นรีวิวสัก นิดหน่อยแล้วกัน พูดถึงตัวแบรนด์นี้แล้วกันนะครับ emtop เนี่ยผมเห็น ครั้งแรกเนี่ยผมเห็นที่ไทยพิพัฒน์นี่แหละปกติใช่ไหมเราเดินเข้าไปถ้าย้อนกลับไปเมื่อ หลายเดือนก่อนเนี่ยจะยังไม่มีนะครับจะยังไม่มีแบรนด์นี้ จะมีก่อนหน้านี้ที่เป็นสินค้าจากโรงงานเดียวกันนะครับแต่ไม่ใช่แบรนด์เดียวกันนะแต่ว่าผลิตในโรงงานเดียวกัน OEM มาในโรงงานเดียวกันก็คือจะมีแบรนด์ Ingco แล้วก็ Total นะ อันเนี้ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตามมา แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่ง ตัว Jetver หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่คุ้นๆว่าเหมือนจะอาจจะโรงงานเดียวกันนะครับตัว Jetver ไอ้แบรนด์สีเขียวๆเหลืองๆนะที่มาใหม่ Jetver กับ emtop เนี่ย ไทยพิพัฒน์เอาเข้ามาวางเป็น ส่วนของเครื่องมือ แล้วก็เป็นยี่ห้อที่เข้ามา2รุ่นพร้อมกันเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆนะ เข้ามามันก็ยังไม่มีสินค้าอะไรเยอะแยะมีไม่กี่ชิ้นนะครับวางโชว์อยู่ตรงนั้นแต่ล่าสุดเนี่ย ที่ไปเอาแบตมาเนี่ย ตามวิดีโอนี้ก็คือ มีสินค้ามี เครื่องมืออีกหลายชิ้นเลยที่เป็นแบตเตอรี่นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดว่า มันจะมีสินค้า เยอะขนาดนี้อ่ะก่อนซื้อแบตเนี่ย ผมคิดอยู่ว่า ถ้าผมเอาแบตมาแล้ว เผื่อเกิดอยากได้เครื่องมืออื่นๆของ emtop เนี่ย จะซื้ออันไหนดีมาเป็นแบตเตอรี่ เพราะว่าที่เห็นก่อนหน้านี้คือมันมีเครื่องมืออยู่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับ กลัวใจหนึ่งก็คือ มันจะไม่หลากหลาย เครื่องมือที่เอามาใช้กับแบตอาจจะไม่หลากหลายลงทุนซื้อแบตมาแล้วก็อยากให้มันมีเครื่องมือประเภทอื่นๆหลายๆอย่างเนี่ยมารองรับกับตัวแบตด้วยนะครับ เพื่อเป็นการลงทุนไปครั้งหนึ่ง นะนอกนั้นก็ซื้อเป็นตัวเปล่าไปแล้วก็เอามาใส่กับแบตนี่ แต่ผิดคาดปรากฏว่าเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นเครื่องมืออยู่หลายชิ้นเลย นะครับเห็นเครื่องมืออยู่หลายชิ้น เรียกว่า ก็ดีเลยมีแบตไว้เนี่ยคู่หนึ่ง นะครับนอกนั้นก็ไป สินค้าตัวไหนที่มันมีขายเฉพาะเป็นตัวเปล่าเนี่ยก็ซื้อมาใส่กับแบต ไอ้2ก้อนนี้ได้นะครับ นะแต่อาจจะไม่ ได้ซื้อเครื่องมือที่มันต้องการแรงอะไรมหาศาลนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแค่แบต2แอมป์ถ้าจะต้องการเครื่องมือที่แรง ก็ต้องอาจจะเป็น4แอมป์หรือ5แอมป์น่าจะบริหารจัดการ พลังงานได้ดีกว่านะครับอันนี้ น่าจะหมดเร็วอันนี้ใส่พวกสว่านตัวเล็กๆอันนี้พอได้อยู่นะครับ นะ ประมาณนี้ไอ้เรื่องของแบรนด์นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ รูปลักษณ์หน้าตาวัสดุ ความน่าใช้ของมัน ถือว่าอยู่ในราคากลางๆไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ถูกมากจนเกินไปอยู่ในระดับเลเวลที่ เป็นของหาซื้อติดบ้านนะครับ ถ้าทำอาชีพผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะนะครับถ้าสนใจทำเป็นงานอาชีพเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะ ต้องเล็งแบบตัวที่ราคาสูงกว่านี้ วัสดุ โอเคในระดับหนึ่งโอเคนะครับ อันนี้โอเคอยู่ ไม่ได้กองแกงอะไรเลย ถ้าใครเคยใช้พวกโทโทมาก็จะประมาณนั้นแหละเกรดประมาณเดียวกันนะครับ ดูดีอยู่นะไม่ได้แย่เลย การเก็บงานความเนียบเนี่ยเทียบกับราคานะก็ถือว่า ก็สมน้ำสมเนื้อส่วนความทนทานในระยะยาวอันเนี้ยก็อาจจะยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ เนี่ยแหละเป็นตัวแรกที่ได้ใช้มาถ้าไม่ได้ไป ร่วมกิจกรรมกับไทยพิพัฒน์ไม่ได้เป็นรางวัลชมเชยอะไรมาก็คงไม่ได้ใช้แบรนด์นี้นะครับคิดว่าคงไม่ได้ใช้แหละ คง เดินผ่านๆมันไปเฉยๆแต่วันนี้ถือเป็นโอกาสหนึ่งแล้วกัน ที่ได้ใช้ที่ได้ลองใช้นะครับถ้า ในอนาคตมันใช้ไปแล้วมันรู้สึกว่าดีถ้าได้ซื้อเครื่องมืออื่นๆมาลองเล่นกับแบบนี้นะ ถ้ามันโอเค ไม่ได้แย่อะไรก็เดี๋ยวเอามาแนะนำให้ดูอีกนะครับ นะก็ประมาณนี้